สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกระทงจากใบมะม่วงหาวมะนาวโหกับใบมะม่วง อันนี้นะคะ อันนี้อันแหลมๆยาวๆนี้ทำจากใบมะม่วง วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร วิธีการทำนะคะท่านผู้ชมก็นำใบมะม่วงมา ใบมะม่วงนี้ก็จะไม่อ่อนเกินไปแล้วจะไม่แก่เกินไป แต่แล้วเราจะคว่ำนะคะ คว่ำด้านหน้าของใบมะม่วงลง แล้วเราก็นำดอกพุดมานะคะนำดอกพุดดอกพุดมาวางตรงนี้ เราก็ม้วน ม้วนแบบลักษณะเหมือนเราม้วนใบตองทำใบสี เราก็ม้วนแบบนี้เลยนะคะ อ่า ม้วน ม้วนได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดออก เราตัด เพราะว่าเราจะไม่ใช้ทั้งหมด เราก็ตัดออกเป็นบางส่วน เราตัดออกอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็ใช้นะคะ ใช้แม็ก แม็กเย็บเอาไว้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือใบมะม่วง หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็วางเอาไว้ ต่อไป กลีบใบมะม่วงหาวมะนาวโห ลักษณะกลีบจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะกลีบเหมือนเหมือนกับเราพับกลีบใบตองเลย แต่ว่าเราเลือกใบมะม่วงหาวมะนาวโหแทนใบตอง เพราะบางครั้งใบตองมันก็อาจจะหายาก ใบมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เราเลือกใบที่มันใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ก็ไม่อ่อนไม่อ่อนเกินไป แล้วก็ไม่แก่เกินไปนะคะ เอาใบมะม่วงหาวมะนาวโหมานะคะ แล้วก็คว่ำแต่แล้วเราก็พับ พับแบบลักษณะเหมือนพับใบตองเลยนะคะ พับแบบนี้ อ่า พอพอพับพอพับได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ พอพับพอพับได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ พับเป็นกรวย นะคะ พับเป็นกรวยลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บเอาไว้ นะคะ แบบนี้เราก็วาง อ่า เราจะพับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบมะม่วงหาวมะนาวโห เราก็คว่ำ พับเฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พับ พับแบบนี้เลย พับอย่างนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็ทำเป็นกรวยพับย้อนแบบนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้แม็กเย็บเอาไว้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ท่านผู้ชมก็ทำเตรียมเอาไว้ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการประกอบกระทงกัน อ่า เราก็นำใบมะม่วงที่เราพันไว้อันดับแรกนะคะ มาวางก่อน ใบตรงนี้ให้โผล่จากขอบตรงนี้ออกไปประมาณสักนิ้วครึ่ง ถึงสองนิ้วก็พอนะคะ ไม่ต้องโผล่ไปเยอะ อ่า ให้ประมาณตั้งนิ้วครึ่งนะคะ อ่า แบบนี้เลย ไม่ต้องโผล่ไปเยอะ แต่โผล่ไปเยอะแล้วมันจะไม่สวย
ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะ
ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ พอทำชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ทำชั้นที่สอง ชั้นที่สองเราก็นำกลีบอันนี้มาเลย กลีบใบของมะม่วงหาวมะนาวโหเราก็เอากลีบนี้มาตั้ง ตั้งให้ชิดขอบนะคะ มันเป็นขอบต้นกล้วยแบบนี้ อ่า เราก็ตั้งชิดขอบต้นกล้วยเลยนะคะ ทำไปเลย เพราะใบมะม่วงหาวมะนาวโหนี้จะมีความเงา เวลาทำกลีบกระทงก็จะสวยไม่แพ้ใบตอง ปักไปเลยนะคะ ตอนนี้กระทงชั้นที่สองของเราที่ทำจากใบมะม่วงหาวมะนาวโหก็เสร็จแล้ว ลักษณะกระทงของท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้สวยไหมคะ อันนี้ใบมะม่วงธรรมดานะคะ นี่ใบมะม่วงหาวมะนาวโหทำเป็นกลีบแบบนี้ก็สามารถทำเป็นกระทงสวยๆได้ เสร็จแล้วเราก็นำดอกไม้มาตกแต่งกันเลย ต่อไปเราก็จะนำดอกดาวเรืองมาตกแต่ง ดอกดาวเรืองนะคะ มันจะมีก้าน เราก็ใช้ก้านของดอกดาวเรืองเราไม่ต้องใช้อะไรต่อก้านเลยนะคะ ตัดก้านให้แหลมๆแบบนี้เราก็ปักลงไปเลย อ่า ปักดาวเรืองลงไปเลยนะคะ ตัดก้านเล็กน้อย แล้วก็เสียบ ตอนนี้เราก็นำดอกดาวเรืองมาตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เกิดความสวยงาม ก่อนที่เราจะปักตรงกลาง เราก็เอาธูปเอาเทียนมาปักก่อน ถ้าไม่งั้นแล้วเราก็จะปักลำบากนะคะ เอาธูปเทียนปักเลย หลังจากปักอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากปักธูปเทียนเสร็จแล้ว
ต่อไปนะคะ ตรงกลางเราก็นำดอกดาวเรืองอีกสีหนึ่งมาเสียบลงไปเลย
อ่าจะได้สีตัดกันนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีเหลืองเข้มแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ กระทงของเราก็สวย เป็นไงบ้างคะ วิธีการทำกระทงแบบง่ายๆของเราก็สวยเก๋
ตอนนี้กระทงของเราก็สวยพร้อมลอยแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ วิธีทำกระทงจากใบมะม่วงสองอย่างของเราก็คือใบมะม่วงธรรมดา กับใบมะม่วงหาวมะนาวโหทำออกมาแล้วกระทงก็สวย ท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบวิธีการสอนทำกระทงแบบง่ายๆของเรา อย่าลืมกดติดตาม หรือกดแชร์ให้กับเพื่อนๆ พบกับวิธีการทำกระทงกับเราในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ